เส้นเลือดขอดเท้าชามานมนานนะครับ เพราะว่าเก้าอี้ไม้ถ้าเก้าอี้พลาสติกเก้าอี้ ที่เป็นนวมไม่เป็นไรนะครับแต่เก้าอี้ไม้นี่ ถ้ามันสูงเกินไปนะครับถ้าเข่าเรา สะโพกกับเข่าเรามันดิ่งลงไปนะครับแสดงว่ามันชันนะครับ ตรงนี้ก็จะกดห่อเลือดนะครับขาเราก็จะเป็นตะคริวบ่อย แล้วก็เท้าบวมครับเส้นเลือดไม่เดิน เราก็ต้องนั่งนะครับอันนี้ผมตัดออกนะครับ เราต้องนั่งนะครับให้เวลาเรานั่งเนี่ย สะโพกน่องล่างเราเนี่ยนะครับ มันต้องขนานกับพื้นนะครับเมื่อเราเอาขาลงเต็มเท้าต้องขนานกันหรือว่า ยกน่องสูงขึ้นมาเซนสองเซนนะครับอย่างเงี้ยก็คือดี แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ เก้าอี้มัน ขามันสูงไปนะครับ แล้วมันก็จะชันนะครับ ชันปุ๊บ ขาเราชันลงไปอย่างนี้ปั๊บ น่องตรงเส้นเลือดนี้จะโดนตรงนี้กดนะครับ ลองนั่งดูครับถ้าสูงไปเราก็ตัดออกครับ ให้พอดีแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับความสูงต่ำของแต่ละคนไม่เท่ากันก็ตัด การตัดให้ได้ฉาก ก็ต้องมาขีดให้รอบนะครับ ขีดให้รอบสี่ด้านนะครับค่อยเลื่อยทีละด้านทีละด้านนะครับ เลื่อยลงไป1มิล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 รอบๆก่อนแล้วก็2มิล2มิล2มิลคืออย่าไปรีบทีเดียวนะมันจะเบี้ยวครับ ขีดไม้ให้รอบนะครับขีดไม้ให้รอบก่อนแล้วเราก็ค่อยเลื่อนทีละด้านนะเข้าไป1มิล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 2มิล2มิลนะลงไปลงไปลงไปนะมันก็จะ เราบางทีไม่ต้องแต่งเลยนะครับแต่ถ้าเราไปตัด ด้านเดียวเนี่ยก็ จะเบี้ยวได้ครับ นี่ครับขาห่อเลือดนะครับเลือดไม่เดินขาบวมครับ เพราะเก้าอี้ไม้มันชันนะครับมันสูงเกินมันชัน ตรงช่วงหลังน่องเรามันโดนอันนี้กด ขาก็บวมนะครับเส้นเลือดไม่เดิน ผมขาบวมเป็นปีๆนะครับเพราะเนี่ยครับ ก็จะรู้สาเหตุ เลื่อยครับ ขีดไม้สี่ด้านนะครับค่อยๆเลื่อย เลื่อยทีละมิลทีละมิลนะครับหมุนไปเรื่อยทีละมิลทีละมิล2มิล2มิล3มิล3มิลมันก็จะได้ฉากนะครับ อย่าไปเลื่อยที่เดียวลงไปนะครับมันก็จะเบี้ยวนะครับเบี้ยวแล้วก็โอ้โห แต่งยากครับ อันนี้ก็ สบายครับ ขาไม่ห่อเลือดเส้นเลือดเท้าไม่บวมนะครับ